คุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะครับสวัสดีครับคุณฐิภาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแหมก็ต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยในแง่ที่ผ่านมาฮะเรื่องของความชัดเจนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา 1.9 ล้านล้านเหรียญสหรัฐที่ชัดเจนออกมาแล้วตรงนี้นะฮะในแง่ของทองคำเนี่ยตอบรับหรือว่า จะมี Impact กับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรฮะ
ค่ะ ก็การที่มีเม็ดเงินเข้ามานะคะ กระตุ้นเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลดีสำหรับตัวราคาทองคำด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวราคาทองคำเนี่ยค่ะ
ครับ
มีแรงหนุนกลับมาเหมือนกันล่าสุดเนี่ยราคาทองคำก็สามารถขึ้นมายืนแถวๆประมาณสัก บริเวณ 1,840 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยค่ะ
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าแรงซื้อเริ่มมีกลับมาเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยค่ะ ถ้าไปดูในฝั่งกองทุนเองก็ยังเป็นแรงเทขายออกมาอยู่นะคะ โดยที่ล่าสุดเนี่ยค่ะ ทั้งสัปดาห์
ครับ
กองทุนนะคะ ขายมาแล้วทั้งหมดประมาณสัก 8 ตันได้
อือฮึ
ทำให้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ครับ
เน็ตภาพรวมของกองทุนยังเป็นภาพขายอยู่ดีนะคะ
อือฮึ
ขายทั้งหมดออกมาอยู่ที่ประมาณสัก 22 ตันได้ค่ะ
อือฮึ
โดยที่อย่างถ้าเราดูทั้งหมดเนี่ยค่ะ ราคาล่าสุดของราคาทองคำเนี่ยค่ะร่วงลงไปอยู่ที่ต่ำสุดแถวๆประมาณบริเวณ 1,785 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
อือฮึ ครับ
เพราะว่าหลักๆเนี่ยมาจากตัวเลขการจ้างงาน แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวที่ออกมาเนี่ยที่ดูดี โดยเฉพาะตัวเลขไฮไลท์ที่เป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ออกมาดีกว่าที่คาดไว้ ก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยมีแรงเทขายออกมา
อือฮึ
แล้วก็มีการปรับตัวลดลงไป
ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะว่า
ครับ
ตอนนี้เองเนี่ยถ้าเราไปดูในฝั่งของดีมานด์เนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มเห็นว่ามีแรงซื้อเข้ามาแล้วจากไม่ว่าจะเป็นฝั่งของจีนเองก็ตามนะคะ
ครับ
แล้วก็จากฝั่งของอินเดียที่อาจจะด้วยความที่ราคาถูกด้วย แล้วก็จากแรงซื้อของฝั่งนักลงทุนเองก็เลยทำให้ล่าสุดเนี่ยราคาทองคำมีแรงบวกกลับขึ้นมาได้
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะ
ครับ
ในช่วงสั้นๆช่วงนี้ก็ยังอาจจะต้องติดตามดูด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ในภาพรวมในระยะสั้นกับระยะกลางเนี่ยเรายังมองว่าราคาทองคำยังมีโอกาสลงไปทดสอบด้านล่างอยู่นะคะเพราะว่า
อือฮึครับ
ล่าสุดเนี่ยยังไม่สามารถขึ้นไปยืน ยังเรียกว่า ยังไม่สามารถผ่านที่บริเวณ 1,855 เหรียญไปได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยยังมีโอกาสลงมาทดสอบอีกรอบหนึ่งแถวๆใกล้ๆบริเวณสัก
อืม
1,800 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะ แต่ภาพใหญ่เราก็ยังมองค่อนข้างบวกสำหรับตัวราคาทองคำนะคะ
ครับ
แต่ว่า
อือฮึ
ในระยะสั้นก็อาจจะยังระมัดระวัง หรือว่าถ้ามีจังหวะในการย่อตัวลงมาก็ยังแนะนำทยอยสะสมได้ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเล่นในลักษณะของกลยุทธ์ขาลงอยู่ในช่วงสั้นๆถูกป่ะฮะถ้าดูจาก
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนะครับเอ๊ะถ้าดูจากมาในทองคำบ้านเราฮะช่วงนี้ก็แน่นอนฮะเทศกาลตรุษจีนเนี่ยในทองคำบ้านเราเนี่ยดูตอนนี้เนี่ยสภาพของตลาดเป็นยังไงบ้างฮะแล้วก็ราคาเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะตลาดก็ถือว่าคึกคักเหมือนกันนะคะในบ้านเราเพราะว่าราคาทองในประเทศเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงมาเหมือนกันนะคะลงตอนนี้เองเนี่ยก็อยู่แถวๆประมาณสัก 25,000 ต้นๆนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างดูดีทีเดียวค่ะหลังจากที่ขึ้นไปเกือบแตะใกล้ๆบริเวณ 30,000 ดังนั้นเนี่ยค่ะถ้ารอบนี้เนี่ยเรามีโอกาสลงมาและเห็นแถวๆสักประมาณ
อือฮึ
25,000 กลางๆนะคะ
ครับ
25,500 25,600 ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอาจจะเริ่มเก็บบางส่วนก็ได้ค่ะโดยที่แนวต้านด้านบนนะคะก็อยู่ที่บริเวณสัก
อืม
1,850 เหรียญนะคะแล้วก็ 1,875 เหรียญถ้าเราดูเป็นกรอบราคาภายในประเทศเองก็จะอยู่แถวๆประมาณสัก
อือฮึ อือฮึ
26,300 แล้วก็ 26,600 บาทต่อบาททองคำค่ะ
อืม
ส่วนภาพใหญ่เนี่ยค่ะล่าสุดเองนะคะแล้วก็มองว่า
ครับ
ตัวในแง่ของเศรษฐกิจหรือว่าในแง่ของ การจ้างงานนะคะอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะประธานาธิบดีไบเดนเองก็ออกมามองว่า
ครับ
ยังไงก็ตามเนี่ยสหรัฐก็เชื่อว่าโอกาสที่ตลาดแรงงานเนี่ยค่ะจะกลับมาแข็งแรงเหมือนหรือว่าเรียกว่ามีการกลับมาเห็นภาพของการจ้างงานอย่างเต็มศักยภาพเนี่ยค่ะ
อือฮึ ครับ
อาจจะต้องใช้ระยะเวลาจากนี้ไปเนี่ยอีกเกือบ10 ปีกว่าจะได้กลับไปเห็นในรูปแบบนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณเหมือนกันว่า
ครับ
กว่าเศรษฐกิจจะกลับไปฟื้นตัวได้ดีเนี่ยค่ะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาดังนั้นเองการที่นักลงทุนบางท่านที่เข้ามาถือทองคำเนี่ยเรามองว่าทองคำก็ยังเป็นหนึ่งในทางเลือกที่อาจจะมีอยู่ในพอร์ตค่ะเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงค่ะ
อือฮึ อือฮึ อืมนะครับแหมก็ชัดเจนนะฮะในแง่ของการกระจายความเสี่ยงนั่นเองนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณฐิภาครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณ ครับสวัสดีครับ
คุณ